คลิปนี้เราจะมาใช้เครื่องมือการเช็คให้คร่าวๆนะครับ เวลามันไม่เกิน 5 นาทีผมก็เลยต้องรีบนะครับ แต่ ผมทำคลิปแบบละเอียดไว้แล้วสำหรับ คนที่ต้องจะใช้เครื่องมือนะครับ อันนี้ผมจะพาดูว่า เช็คยังไง รถหัวฉีดกับรถคาบูเราแยกก่อนนะครับ เราต้องดูกันไว้การเช็คมันก็เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าการทำงานการเช็คในบางจุดอาจจะไม่เหมือนกัน หนึ่งเราเช็คแรงดันก่อนเลย เช็คแรงดันหมายถึง ไม่ให้เกิน 14.5 สเปครถทุกคันนะครับ ไม่งั้นอุปกรณ์จะเสียหายคำว่าแรงดันไม่เกี่ยวกับไฟชาร์จ ไม่เกี่ยวกับ ความเสียหาย ไม่เกี่ยวกับความ กินความจ่ายนะครับ หมายถึงแรงดันหมายถึงเพื่อรักษาอุปกรณ์ต่างๆไว้ เพราะอุปกรณ์นี้ส่วนใหญ่จะทำงานได้ไม่เกิน 12 14 มันก็ทำงานได้แหละ แต่ไม่เกิน 14.5 ว่าอ่ะ ตั้งมิเตอร์ไปที่ย่านโวลต์ มาดู แบตเตอรี่ตอนนี้ 12.48 พอผมสตาร์ทเครื่อง มัน จะรักษาแรงดันได้แค่ไหนแผ่นชาร์จ มาดู ผมบิดคันเร่ง จะเห็นว่าไม่เกิน 14.5 นะครับ ก็คือเป็นสเปคที่แบบกำลังดีเลย อันนี้ลบตัวนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เพราะผมออกแบบมาแบบนี้นะครับ หนึ่งแล้วเราได้แรงดันแล้วว่าโอเค แผ่นชาร์จรักษาแรงดันเอาไว้ให้เราได้ว่าอุปกรณ์ไม่เสียหายแน่นอน ไม่เกี่ยวกับการชาร์จแล้วทีนี้เรามาดู การชาร์จการเช็ค ระดับที่2เช็คการใช้ไฟทั้งหมดของรถ เช็คการใช้ไฟทั้งหมดของรถรวมถึงแต่ไฟเลี้ยวเบรกด้วยนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะพาวัดคร่าวๆเพื่อที่จะเพราะรถคันนี้มันไม่ อุปกรณ์ไม่ครบแต่ก็พอจะเข้าใจแหละ แล้วก็ตั้งไปที่ ย่านแอม ตั้งไปที่ย่านแอมนะครับ แอม ตั้งไปที่ย่านแอม จะเห็นเครื่องหมายลบนะครับ เครื่องหมายลบหมายถึง พลังงานที่ใช้ไฟที่ใช้ไปทั้งหมดให้รถคันนี้ จะกี่แอมป์ พอสตาร์ทชาร์จน่ะมันจะขึ้นเป็นบวก มันจะบวกคำว่าพลังงานที่จะใช้เก็บเข้าแบตนะครับ เราจะดูตรงนี้ได้เลยนะครับว่า ลบนี่ก็คือการใช้บวกก็คือการรับนะครับอ่ะผมจะสตาร์ทเครื่อง โอ้ยยังไม่ต้องสตาร์ทเครื่องก็คือ ผมจะเปิดสวิตช์กุญแจ บันทึกค่าต่างๆของรถที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ บันทึกค่าของรถ เปิดสวิตช์กุญแจ ก็ให้ดูตอนปั๊มติ๊กทำงานและปั๊มติ๊กหยุดทำงานด้วยนะครับ เพราะรถหัวฉีดมันมีปั๊มติ๊กเราก็ผมก็จะเปิดกุญแจมาดูที่หน้ามิเตอร์นะครับ เปิดสวิตช์กุญแจ หนึ่งเอาใหม่นะครับ อันนี้มันลบนะครับคือมันใช้ออกไปผมจะเปิดสวิตช์กุญแจ 1.9 1.9นะครับทั้งหมด ที่เปิดปั๊มติ๊กกุญแจเป็น 1.993 ใช่ไหมเมื่อกี้กับพอปั๊มติ๊กหยุดทำงานได้เท่าไหร่ครับมาดูได้ 0.93 นะครับ 0.93 แสดงว่าปั๊มติ๊กเนี่ย กินไฟอยู่ที่ 1 แอมป์เราก็รู้แล้ว เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดลงลึกผมพาทำแน่นอนครับใช้ไฟทั้งหมดตีไป2แอมป์แล้วกัน ตีไป200เลย2แอมป์ ใช้ไฟทั้งหมดยังไม่ได้เพราะอุปกรณ์มันไม่ครบนะครับยังไงรถพวกนี้กินไฟกระแสอยู่ที่ 2.5 2.3 อยู่แล้ว นะครับ แล้วมาดูว่า ผมตีไป200แล้วกัน193ตีไป200การเช็คว่า มันลบนะครับลบ200มาเช็คว่ามันจะชาร์จได้เท่าไหร่คันนี้ การเช็คชาร์จนะการเช็คชาร์จให้เรา ถ้ารถหัวขีด ถ้ารถหัวขีดเนี่ย จะให้ดูตอนสตาร์ทเครื่องใหม่ๆจะดูเลยว่ารถคันนี้จ่ายไฟได้เท่าไหร่นะครับ เปลี่ยนจากลบกลายเป็นบวกแล้วนะครับนะพอผมสตาร์ท ตอนนี้ยังเป็นลบอยู่เพราะผมใช้ยังไม่ได้สตาร์ท พอผมบิดคันเร่งยังไม่บิดเลย7แอมป์6แอมป์5แอมป์เข้าไปแล้ว รถคันนี้แค่สตาร์ทเครื่องนะครับอันนี้บวกนะครับแค่สตาร์ทเครื่องนี่ก็จ่ายไปแล้วตั้ง4แอมป์4แอมป์แล้วนะครับ4-5แอมป์แล้ว แสดงว่า การชาร์จเขาอ่ะดีมากแค่สตาร์ทรถก็